Unseen Spec การเลือกวัสดุคุณภาพ ด้วยความใส่ใจในทุกๆจุด แม้แต่จุดเล็กๆ เซ็นทรัลพัฒนาจึงได้ติดตั้งระบบป้องกันน้ำล้นไว้ใต้ซิงค์ห้องครัว เพื่อป้องกันหากผู้ใช้งานลืมปิดน้ำหรือมีน้ำล้นออกมา จนสร้างความเสียหายให้กับห้องพัก แค่นี้ก็ออกจากบ้านได้สบายใจ วางใจระบบมาตรฐานที่คิดค้นและพัฒนาสำหรับลูกบ้านเซ็นทรัลพัฒนาเท่านั้น หมดปัญหาเรื่องกลิ่นกวนใจจากห้องน้ำหรือเส้นผมต่างๆ ที่อาจเป็นปัญหาทำให้ท่ออุดตัน เพราะทางโครงการของเซ็นทรัลพัฒนา เลือกใช้นวัตกรรมระบบท่อน้ำป้องกันกลิ่นไม่พึงประสงค์ และยังวางโครงสร้างท่อตรงเข้ากำแพง ที่เชื่อมต่อกับท่อแนวดิ่งทำให้ง่ายต่อการซ่อมบำรุงได้ภายในห้อง และไม่รบกวนห้องชั้นล่าง ผู้อยู่อาศัยจึงมั่นใจได้ถึงความเป็นส่วนตัวที่มากขึ้น อีกหนึ่งไฮไลท์พิเศษคือระบบ Flip ที วี หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ทำให้ทีวีของคุณสามารถหมุนได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ช่วยประหยัดพื้นที่สำหรับการวางทีวี และใช้งานเชื่อมต่อกันได้ง่ายๆ ให้ความบันเทิงและอยู่อาศัยของคุณเป็นเรื่องง่ายด้วย super function เซ็นทรัลพัฒนาเราคำนึงถึงทุกความปลอดภัยของคุณและทุกคนในครอบครัว เราจึงติดตั้งระบบแจ้งเตือนอัคคีภัยในทุกโครงการของเรา และอุปกรณ์ตรวจจับควัน Smoke Detector ในห้องนอนและห้องนั่งเล่น พร้อมทั้งเครื่องดักจับความร้อน Heat Detector ในห้องครัว อีกทั้งติดตั้งหัวฉีดน้ำดับเพลิง Sprinkler เพื่อใช้ระงับเหตุอัคคีภัย หากเกิดกรณีฉุกเฉิน ให้ทุกครอบครัวอยู่อาศัยด้วยความอุ่นใจและปลอดภัย Super Fully Furnished คอนโดสวยเฟอร์นิเจอร์จัดเต็ม ทั้งตู้เสื้อผ้า เตียง โซฟา โต๊ะทานข้าว ชุดครัว นอกจากนี้ยังเสริมด้วยประตูกั้นส่วนครัว ที่ออกแบบมาอย่างลงตัว ตอบโจทย์สำหรับการอยู่อาศัยและการใช้งาน ด้วยความใส่ใจโครงการของเซ็นทรัลพัฒนา เราเลือกใช้วัสดุในการก่อสร้างอย่างดี หนึ่งในนั้นคือการใช้อิฐมวลเบา ที่มีมาตรฐานและคุณสมบัติพิเศษมากมาย และออกแบบใส่ฉนวนกันเสียงที่ปลั๊กเพื่อป้องกันเสียงรบกวน เพื่อความเป็นส่วนตัวของผู้อยู่อาศัย